สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันหลังจากที่ไป หาเห็ดมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องสิมากินส้มบักเมาใหญ่กับอีตาโดย ตาโดยเพิ่นย่านเปลืองถ้วยเพิ่น อื้อหือ อื้อหือมื้อนี้แซ่บกว่ามื้อนั่นได้ตาโดย
นะ
อื้อหือมันสุกมันเหิม
สุก
อื้อหือ
สุก สุกจนว่า
ความจริงเขาให้
หยอกดำ
ทุบๆต่ำๆ
นี่เขาก็สิว่าถ้วยก็กระบวงสิ
อืม
มันก็แซะกันจังซี่ว่า
ถ้วยก็มีแต่งามๆเนาะก้นคือดำแต่ว่าทางในก็งาม
เอ้ยไอ้ของหมู่นี้มันสิขาวหมดจังได๋
ถ้วยนี่นะ เป็นหย่อนหยังเป็นหย่อนน้ำเป็นหยังการใส่งานบ่
เออใช้งานแหละใช้งาน
มา แค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วบักข้าวเม่าใหญ่ค่ะพี่น้อง มาคุณเป็นหยังพ่อใหญ่นี่เราคือสิสะเอียแห้งเนาะ
โอ้
เมื่อวานยังบ่จือ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินหยัง
บักข้าวหม้อใหญ่ บักข้าวใหญ่บักคนใหญ่เขาขึ้น
ตั้งแต่สมัยเจ้าเป็นบ่าวเจ้าเคยเห็นบ่
บ่เคยมี
บ่เคยมีบ้านเฮาบ่
บ่เคยเห็นบ่เคย
จะได้อีหยังอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างขนาดเราเป็นคนเฒ่าโบราณ
บ้านเฮาบ่มีมันบ่แม่นมีดงเนาะ
บ่ฮู้อีหยังเลย จังบักหยอกบักย่างมึงแล้วเจอข้างหูจักคนเฒ่าแถวบ้าน อื้อหือ
อืม
เป็นจะได้ล่ะสมดีบ่
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บจน
มา
หลับตาไปมิบคือว่า
จนปากสั่นเหรอแม่
บ้านเฮาแต่บักข้าวเม่าน้อย บักข้าวใหญ่บ่ฮู้ดอก คนเฒ่าก็ยังถือว่าหึเจ็บมาแต่ไสอยู่
ไปได้มาแต่ไสล่ะเพิ่นว่าจัง สมๆหวานๆดีเนาะตาโดยเนาะ แกเอาลิ้นเตอะกับอันนี้เนาะ ว่าแตก แซ่บๆๆมา
มันสุก มันสุกจนเนื้อก็ดำ แต่เนื้อดำมันคือสิหวานนี่ หวานอยู่
หวานบ่
หวาน ผมกินบ่แซ่บอยู่ แม่นอยู่ ทุกอย่างหวาน
นี่หน่วยดำๆสิมึงคน
อะไรซีมเด้อ
นี่
หวาน ปลาสุกแดงๆกำลังแดงๆกำลังแซ่บมันส้ม แต่ได้ยินว่าจะส้มได้ ส่ำนี้กำลังแซ่บ มันส้ม แซ่บอีหลี
เรื่องที่นอนม่วนบ่ล่ะปะใหญ่
อืม
เอิ้นคนคืนแน่
ลูกออกไปขอหมกเขียวห้อง ลูกออกบ่ได้เลยมัน ดีๆมือสวัสดี นี่ยังวะ
หา หามานี่เลย
ลิ้นเคลียร์ได้เขาไปเลยกว่า
พ่อ
อุ้ย ลงไปหลอกมันอีหลี ไป <laughs> รูปลงมาเลยพี่น้องเอ้ย เม็ดหนึ่ง ออกบ่ได้เลย อันว่าไม้งัดออก โอ้ย
โอ้ย โอ้ยมัน
นี่ก็ได้แต่หลุดเข้าไปหลุด
ไปเขาไปเลิก
เลือกได้ดีต่อไปจะบ่ไม้งัดกันเนาะอยากเบิ่งว่าสิยิ้มไปเบิ่ง ฮะ อยากเบิ่งว่ายิ้มไปเบิ่ง
บ่ บ่ต้อง
อย่าได้มันลุกไว้ไว้แต่ โอเควองว่าดีปั๊บไว้ แล้วมันเลือกได้
มันเลือกไก่จังใดมันก็หูปองอยู่
กำลังแสบ
โอ้ย
ว่าใส่เขาไปดีมั้ง
โอ้ยเมื่อยใส่เอ้ย
เม็ดเดียวเด้อจะขอไปสอง
มันก็เข้าไปสอง มันก็สิมีเม็ดอื่นไปดันออกเลยแทนที่
อืม
อืม
ดีมันเป็นเม็ดบักเมา
ดีอยู่
แต่เป็นน้ำแข็งเขาไปนั่นเซ็ต
มันก็ละลายเลยล่ะ
หัวลายที่มันเย็นแห้ง
ดีอยู่ รุ่นนี้ใส่ดินเตอร์อันนี้ไหม บอกว่าให้เอิ้นคนขึ้นคนขึ้นอืม
นะ โคตรขึ้นมาเด้อเวียดเอ้ย นั่นไหนบัวนะ บัวบางนี้มันไปอันนี้ไหม
ไปเฮือนนอกเขา
มันไปบ้านมัน
อืม
เรื่องมันแรกมันสิกลับมาพี่น้อง
บ้านเขาอยู่บ้านหัวหน้าหน่อย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเดือดทวนเลย
อืม ไปสวงผู้ใดสวงสวิงเนาะ เว้าถึง
โอ้ย
คนเว้าถึงว่าอันนี้ได้คนไปสียาขาหญ้ามา หากินได้ของสม กินคนไหนก็กินบักนาวจังซี่นะ นี่ก็ได้จังซี่นะคือสิอันนี้ มา กินสม กินหลาย อืม
แซ่บดีพี่น้องเอ้ย
อืม แดดแล้วบัดนี้อืม อืม มันสิผลบ่ล่ะ ผลกับผลเบิดคืนหอแจงหักบ่แห้งเนาะมันมีน้ำมีตอนปีนี้จักสิได้ป้าขอนบ่
คนแถว
<coughs> ปีนี้จักสิได้หากบไงบ่ มันบ่มีน้ำแบบว่าขังตกซุมื้อ
บ่
บัดเวลาแห้งๆมาหน้าเฮือนแห้งในชายคามาท่วมหน้าบ้านอยู่พักหนึ่ง น้ำก็ระบายไปเบิดลงทุ่งสิไหลอยู่แต่หน้ายายเหลาเพราะว่าหน้าติดบ้าน อืม
แม่น
หน้ายายเหลาหน้าแม่อ้อย หน้ายายเถียน ทุ่งนี่เพราะว่าอันนี้เด้
คือมันมีน้ำมาตัวพี่ไก่พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นแต่ว่าฝนตกบ้านถ้าเจอฝนตกดี ตกแต่พ่อนี่ซื่อๆแต่บ่ตกแบบ
บ่ต้องพ้นบ่สู่พี่ไก่
ยังว่าน้ำหนองคูบ่ทันอันนี้อยู่
น้ำคูเต็มแล้วแต่ว่าปีกายน้ำฝนมันตกมันตกตะเลิด
มันเต็มอยู่มันบ่หวด
แม่นอยู่
หวดคนเขาได้ใส่ตูงพุ่นเด้
แม่น แต่ตรงก็ใส่หน้าเดือนนี้แหล้ว หากฝนบ่ตกติ
นี่ถ้าเบิ่งมื้อข้าวสากวันที่17ปกติมันนี่วันที่15เนี่ย เฮ็ดปวกสิออกแล้ว ก่อนพระใหญ่
ปีนี้มันบ่มีน้ำบ่มีเนาะฝนบ่มีฝน
15 16 17นะอันนี้ก็ไล่ยาวเป็นอาทิตย์ พูดเลยไปฮอดสิ้นเดือน หา ของร้อนออกไปเรื่อยๆไปหาข้าวสากหน่อย
โอ้ยก็สากน้อยแต่มื้ออื่นหื้อว่า
เจ้
บนคนเขาสาก
หากแต่ว่า
คนเขาก็สากไงทีหลัง
เจ้แต่ว่าส่วนมากสิเฮ็ดบุญข้าวสากหน่อยก่อนแม่นบ่
อืม อืม
เฮ็ดบุญใหญ่ ทีนี้ก็ เฮ็ดบุญหน่อย
บ้านเฮานี่สิเฮ็ด
บ่ถึงเฮ็ดบุญข้าวสากหน่อยนี่ สิเฮ็ดใหญ่สิจัดใหญ่สิจัดแบบ
ประเพณีหรือว่า บ้านเฮาประเพณีบ้านเฮา
โป้งข้าวโป้งน้ำอีหยังจังซี่น่ะบรรพบุรุษ
คัน ประเพณีทั้งพวกเขมรนี่เขาสิเอาสากหลังพู้นเด้สากหลังพู้น
เขาสาก หลังสากใหญ่อีหลีเป็น
สากหลังเป็นก็สากใหญ่เขาพี่น้องเขาสิมาตุ้มโฮมกันตัวนั้นเนาะ
ที่โดนตาเพิ่น
เออโดนตามโดนตาม
โอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง
แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ
ผู้ใด สวงสวิง คิดอ่างซ้ำนี่แหละ
นี่สำหรับพวก ผู้สาวขึ้นใหม่นี่พี่น้องนี่ตอนอันนี้นะ มักได้แบบนี้ส้มแบบนี้
เออแต่มัน
แซ่บแต่มันบ่มี อีบ้านเฮามันบ่ฮู้มันบ่มี
บ่มีบ่ฮู้บ่กินบ่เห็นมันกินส้มบัดนี้มันกินแต่ส้มสำเร็จรูป
กิน กินอยู่แต่สมัยเย็นมันสิกินแต่พวกเขาขาย บะม่วงกับบักม่วงเขาปอกแล้วมันบ่ปอกเอาเอง
เออ
โอ้สมัยแต่กี้หากินบักขามหากินบักส้ม
บ่ หากินอันนี้
อีหลีเด้
บักพริกใส่ถุง
สมัยซุมื้อมันเป็นสมัยใหม่
ไปเกลือเกลือก็แล้ว
มันเป็นสมัยใหม่
บักอีหลอกบักอีล่ม
มันเป็นสมัยใหม่
มาเด้อพ่อใหญ่เสริม นะ
ไอ้ปู่ไว้สมอันนี้มาเลยนะ
ไป
ไอ้ปู่เขาในปู่กันบ่
บ่ในอุ้ยอาโศกความพืชพ่อ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเขาในเห็นปู่เถอะ
เขาต้อนเรา
โอ้
คนเขาเพาะจะได้ดอกก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเขาก็มีต้นแม่
อืม อืมโอ้
มาแล้วเขาก็มาต้อนกิ่ง แล้วก็มาปักซ้ำน่ะ
อืม
ถ้าเบิ่งเขาหักมาอยู่งานหนึ่งเขาเอามาซ้ำน่ะมันสิเกิดบ่ก็บ่ฮู้
แสดงว่า พวกนั้นสิเกิดแบบต้นหญ้าเนาะ
แบบต้นน้ำพระเจ้าหลังใต้
มันสิปกติมีหน่วยมันน่าสิเกิดได้เด้
เนาะ
อืม มีหน่วยมันน่าสิเกิดได้
เม็ดมันน่าสิพอได้เนาะ
อืม พอแล้วมันคือพวกย่านาง
น่ะ
มีได้พวกย่านางนี่
เกิดง่ายกว่า
บ่ ขุดเอาต้นมันเคยปลูกกันว่ะ เอาฮากมันแหม
นะ
อืม